นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานร่วมกับนางสุภาพรเทียนชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดสระแก้วพระอารามหลวง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติและความอาลัยในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางสุภาพรเทียนชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป และที่หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ได้จัดให้มีพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในบริเวณพิธีได้จัดให้มีพิธีลงนามถวายพระพรถวายเครื่องราชสักการะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลพ่อดีเด่นจังหวัดสระแก้ว และในช่วงเย็นได้จัดให้มีพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัย ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน พร้อมใจสวมเสื้อเหลือง ร่วมกิจกรรม ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ โดยเริ่มต้นจากหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ผ่านวัดสระแก้วพระอารามหลวง ผ่านอนุบาลวัดสระแก้ว ไปยังโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ ขากลับจากโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ ผ่านศาลหลักเมือง และสิ้นสุดที่ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งจังหวัดได้จัดกิจกรรมและนิทรรศการ เช่น พ่อปั่นจักรยานให้ลูกซ้อนท้าย กิจกรรมทานข้าวระหว่างพ่อกับลูก และพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ที่วัดทรัพย์ใหญ่จรูญราษฎร์ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นายวีรัตน์ประเสริฐโถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานเปิดโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมอุปสมบทจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด และปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด จำนวนกว่า ห้าแสน ตัว และกุ้งก้ามกรามจำนวน เจ็ดแสน ตัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ พร้อมทั้งให้ประชาชนรู้คุณค่า และทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด ณ ศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้ว ได้จัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เทิดพระเกียรติธันวามหาราช แปดสิบแปด พรรษา เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณ และนำแนวทางตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพการทำนาข้าว เพื่อดำรงชีวิต และการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อให้บุคลากรครู ผู้ปกครองของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้ว ได้น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว และบริเวณหน้าศาลกลางจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานพิธีบวงสรวง วันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครบ ยี่สิบสอง ปี และที่หอประชุมปางสีดา ศาลกลางจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน โดยมีข้าราชการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ครู องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ในพิธีได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ กล่าวถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ข้าราชการทุกคนมีอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตสำนึก มีทัศนคติ มีพฤติกรรมในการทำงานเป็นข้าราชการที่ดี จังหวัดสระแก้วจัดงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์อันดีงาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้ว สนับสนุนสินค้าในโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน และหารายได้เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ และให้การสงเคราะห์ราษฎรที่ยากจน กิจกรรมในงานประกอบด้วย ขบวนแห่จาก เก้า อำเภอ การประกวดกิจกรรมด้านปศุสัตว์ ผลผลิตทางการเกษตร การสักการะบูชาหลวงพ่อทอง ร้านกาชาด การแสดงแบบราตรีรวมใจเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว การจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดสระแก้ว การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของนักเรียน การจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐ ห้างร้าน และองค์กรเอกชน การแสดงของศิลปินนักร้อง และศูนย์อาหารรสชาติอร่อย ณ บริเวณศาลหลักเมือง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่างานประเพณีสมโภชศาลหลักเมือง จังหวัดสระแก้ว โดยได้มีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป และพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง และกิจกรรมในภาคค่ำ มีการแสดงของนักเรียนในจังหวัดสระแก้ว พร้อมศิลปินนักร้อง นักแสดง และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดสระแก้ว จุดประสงค์ของการจัดงานประเพณีสมโภชศาลหลักเมือง เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และสื่อสร้างความสมานฉันท์ของประชาชนในท้องถิ่น รวมทั้งเป็นการพัฒนาประเพณีทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นสืบไป จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้ว นำผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปของไทย จำนวนกว่า หกสิบแปด ราย เข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป สานสัมพันธ์สองแผ่นดิน จังหวัดบันเตียเมียนเจย ราชอาณาจักรกัมพูชา ณ สวนสาธารณะจังหวัดบันเตียเมียนเจย ราชอาณาจักรกัมพูชา เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ความสามัคคี และความร่วมมือระหว่างจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา และเป็นการขยายตลาดสินค้าโอท็อปของผู้ประกอบการไทยไปสู่ต่างประเทศให้มากขึ้น ซึ่งถือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า แลกเปลี่ยนความรู้ เปิดประตูการค้า การท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป ณ ห้องประชุมปางสีดา ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลของจังหวัดสระแก้ว โดยมีกลุ่มตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชน ภาคประชาชน และสื่อมวลชน เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน กิจกรรมในงานประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำกล่าวประกาศเจตนาต่อต้านการทุจริต จัดนิทรรศการต่อต้านคอร์รัปชันสากล การแสดงละครสั้น ต้านโกง และโชว์การกล่าวสุนทรพจน์ โดยผู้แทนเยาวชน ที่ตลาดหนองปรือ จุดผ่อนปรนชั่วคราวบ้านหนองปรือ ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายธรรมศักดิ์รัตนธัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และนายโกซุมซาเรียบ ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย เป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์วันเอดส์โลกสระแก้ว บันเตียเมียนเจย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยผู้เข้าร่วมรณรงค์จำนวนกว่า หนึ่งพัน คน เพื่อให้ตระหนักถึงอันตรายจากโรคติดต่อของโรคเอดส์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีมาตรการป้องกันโรคเอดส์ให้มากขึ้นในสังคม ทุกชนชั้น และป้องกันการติดเชื้อเอดส์ เนื่องจากโรคเอดส์เป็นโรคที่มีความรุนแรง มีผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และต่อประเทศชาติ ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างมากมาย ที่กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายธรรมศักดิ์รัตนธัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพยาเสพติด และติดตามช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพยาเสพติด ซึ่งการจัดการฝึกอบรมค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดิน จังหวัดสระแก้วในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากรัฐบาลได้มีนโยบายให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด โดยการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้เสพยาเสพติด ระบบสมัครใจบำบัด ภายใต้ชื่อ ศูนย์ขวัญแผ่นดิน ซึ่งเน้นการนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการรักษาในระบบสมัครใจเป็นอันดับแรก โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คนจากทั้ง เก้า อำเภอ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายธรรมศักดิ์รัตนธัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย สนับสนุนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และอ่านสารนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปี จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน และเป็นช่วงที่ประชาชนใช้รถใช้ถนนเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าปกติ ดังนั้น จังหวัดสระแก้วจึงได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อลดอุบัติเหตุและสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ดังกล่าว ที่ห้องประชุมสานิตนาคสุขศรีอาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว จัดโครงการฝึกอบรมมัคคุเทศก์อาสาพาเที่ยว โดยมีนายธรรมศักดิ์รัตนธัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรของท้องถิ่น และผู้ที่สนใจได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการเป็นมัคคุเทศก์เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของท้องถิ่น เป็นการเพิ่มจำนวนมัคคุเทศก์ท้องถิ่นมีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้สนใจเข้ารับการอบรมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้แก่นักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จำนวน สี่ร้อย คน โดยตำรวจสันติบาลจังหวัดสระแก้ว เพื่อนำไปสู่การดำเนินการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เพื่อให้พสกนิกรอยู่เย็นเป็นสุข นักเรียนจักได้มีความเคารพรัก เทิดทูน และปกป้องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับประชาชนชาวไทยตลอดไป